อะไรคืออยากได้ให้จองฮะ จองอะไรฮะจองป้า
จองโต๊ะ
อะไรนะ
จองโต๊ะ
จองโต๊ะเอาป้าป้าไปทำอะไรกันฮะ
เข้าผับค่ะ
โต๊ะโต๊ะแบบไหน
ในผับ
ไปจองโต๊ะในผับ
อ๋อที่มีอาชีพอ่าใช่ใช่
ท่าช้างบางกอก
อ๋อคำจำกัดความที่ว่า อยากได้ให้จอง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขสี่ครับ นี่คือปรัศนีหมายเลขสี่คุณตูมตามคุณแนทคิดว่าสี่ท่านนี้อายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
สองร้อยสี่สิบห้าปีครับ
สองร้อยสี่สิบห้าปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเราดีกว่าคุณแจ็คทำไมคุณแจ็คดูแบบ
คือจำได้แต่ป้าแดงเพราะว่าคือวันนั้นอะป้าแดงอะคิวแกพอดีไอคิวนวดที่วัดโพครับก็คือ คือป้าแต่ละคน
อยากได้ให้จอง
อยากได้ให้จองเลยคือคิวคิวแน่นเขานวดประจำที่วัดโพครับแล้วก็ เรื่องเส้นเนี่ยนะครับหรือว่าเอ็นเนี่ยพวกนักกีฬาเนี่ยจะต้องจองคิวแกเลยเวลาไปนวดหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือ
เกี่ยวกับฟุตบอล
เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็เขาเนี่ยเป็นนัก
จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงครับแล้วก็เขาเป็นเป็นเหมือนแบบว่า
ทำตาใสด้วย
นักแบบแก้เส้นนวดเส้นนวดอะไรเงี้ยวันนั้นได้มีโอกาสไปนวดกับป้าแดง
แล้วเคยถามอายุเขาเหรอ
เคยถามเขาก็คือป้าแดงเนี่ยประมาณห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดป้าแดงห้าสิบเอ็ดป้าเจี๊ยบห้าสิบสอง
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
คุณบูนเนี่ยประมาณเท่ากับป้าแดงห้าสิบเอ็ดเหมือนกันครับ
ห้าสิบเอ็ด
ส่วนคุณพี่ประมาณห้าสิบสาม
แป๋นนะครับ
ป้าแป๋น
แป๋น
ห้าสิบสามครับ
รวมเป็นสองร้อยเจ็ดครับสำหรับคุณแจ็ค
ก็คือป้าแดงเนี่ยอายุมากกว่าฉันสี่ปีใช่ไหม ฉันจะได้พิจารณาตัวเอง ว่าฉันจะต้องไปทำอะไรบ้างคือตอนแรกมีความรู้สึกว่าต้องประมาณห้าปลายๆถึงหกได้อยู่ป้าแป๋นสัก หกสิบสอง ป้าแดงใกล้ๆกับป้าแป๋นหกสิบสองส่วนป้าบูน สักห้าสิบแปด ป้าเจี๊ยบหกสิบเอ็ด
สองร้อยสี่สิบสาม
ขออนุญาตนะคะแอร์ว่าป้าแปดเนี่ยหกสิบค่ะ ป้าแดงห้าสิบแปดค่ะ ป้าบูนป้าบูนน้อยลงมาหน่อยห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสิบสี่ครับ
ป้าเจี๊ยบ ห้าสิบหกค่ะ
สองร้อยยี่สิบแปด มาที่หมอฤทธิ์ครับ
บวกอะไรเยอะแยะฮะ
น่ากลัวจังเลยข้อนี้
จับคูณสี่เลยตูมตาม
เท่าไหร่
ห้าสิบแปดคูณสี่
เป็น
แค่นั้นแหละ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
สองร้อยสามสิบสอง
ครับ
อ่า
อะไร
ทำไมเสียงหาย
ทำงาน
ไม่ได้นะ
ดีนะ
หมอ คุณหมอไม่ได้นะคะ
อ่ะคุณตูมตามและคุณนัทคุณตอบครั้งแรกสองร้อยสี่สิบห้าคุณเหลือสองตัวช่วยคือ close up กับเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับหนึ่งในสี่ท่านนี้ไหมครับแต่
close up ก็ได้ครับ
เฮ้ย ว้าว
ป๊าด
ส่งมาหนึ่ง คนเดินมาดูใกล้ๆได้
โอเค
อุ้ยดูแค่นั้นหรอ
กลับเข้าประจำที่นะครับเอาล่ะสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สองร้อยสี่สิบห้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
สี่สิบห้าถูกแล้ว
สิบห้าวินาที
ไม่เปลี่ยน
สิบห้าวินาที
ไม่เปลี่ยน
ไอ้ลงมาหน่อย
สิบห้าวินาที
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
โอ้โห
ไม่เปลี่ยนครับ
หมดเวลาแล้วนะไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
แล้วนะ
เอาล่ะมาลุ้นกันเลยดีกว่าตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดนะครับโดนหักปีละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ปรัศนีหมายเลขสี่ครับคุณสี่คนอายุรวมกันสองร้อยสี่สิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
แม่อะไร
ป้าแป๋นค่ะอัมพา
ป้าแป๋นอายุ
เจ็ดสิบ
ป้าแป๋นนี่เจ็ดสิบแล้วนะเดี๋ยวเมื่อกี้ใครเฉลี่ยอะไรห้าสิบกว่านี่เจ็ดสิบแล้วป้าแป๋นคนต่อไปครับ
ป้าแดงค่ะสุธาทิพย์อายุหกสิบแปดค่ะ
โอ้ my
ป้าแดงก็หกสิบแปดแล้วคุณบูนครับ
ป้าบูนปิยวันอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
อ่าป้าบูนบอกห้าสิบแปดเชิญครับ
ป้าเจี๊ยบค่ะอัมพรอายุหกสิบสามปีค่ะ
ทั้งสี่ท่านอายุรวมกันสองร้อยห้าสิบเก้าปีครับโอ้โห นี่ไม่มีใครไปถึงเลยอ่ะเออโอ้โหเอาล่ะมารู้จักกับป้าๆทั้งสี่ท่านอะไรคืออยากได้ให้จองฮะ จองอะไรฮะจองป้า
จองโต๊ะ
อะไรนะ
จองโต๊ะ
จองโต๊ะเอาป้าป้าไปทำอะไรกันฮะ
เข้าผับค่ะ
โต๊ะโต๊ะแบบไหน
ในผับ
ไปจองโต๊ะในผับ
อ๋อที่มีอาชีพนี้อ่าใช่ใช่
ท่าช้างบางกอก
อ๋อ
คือเป็นคนไปจองโต๊ะ
เดี๋ยวนะฮะนี่อยู่ที่ไหนเป็นเราไปจองโต๊ะที่ไหนกันบ้าง
แถวข้าวสาร
แถวถนนข้าวสารไปเราต้องไปตั้งแต่กี่โมง
ตีสาม
โอ้โหถ้าไม่ได้ไปตีสามไม่ได้คิว
ไม่ใช่จะไม่ได้ข้างหน้า
ไม่ได้
จะไม่ได้ข้างหน้า
จะไปอยู่ข้างหลังเพราะนี่พวกเด็กๆที่ไปเที่ยวเนี่ยเขาต้องการจะอยู่ข้างหน้า
ครับ
เขาเลยจ้างพวกเราเนี่ย ไปจองคิวแต่นี้เราจะทำไงอ่ะเมื่อจะจองคิวให้ได้ที่หนึ่ง
เออ
เราต้องไปเช้าพอผับเลิกปุ๊บเราไปจองเลย
เดี๋ยวนะผับเลิกจองของพรุ่งนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห
แล้วเขาไม่ปิด
เขาก็ปิด
เขาปิด
เขาปิดแล้วเราทำไง
เรา
ก็นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วต่อจนถึงกี่โมงฮะ
เที่ยงเที่ยง
ถึงเที่ยง อ่าแล้วเราแล้วไงต่ออยู่จนเที่ยงเราต้องทำไง
เขาก็จะแจกบัตรคิว
เขาจะมี
อ๋อตอนเที่ยงเขาจะให้บัตรคิวแล้ว
แล้วก็กลับบ้าน
แล้วเราก็กลับบ้านได้ แล้วแล้วเราไงต่อเรากลับบ้าน
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
กลับไป
สี่โมง
ไป
ทำธุระเพื่อกลับมาสี่โมงเย็น แล้วมาทำอะไรต่อ
เข้าคิว
เข้าคิวใหม่
เข้าร้าน
อ๋อมาต่อคิวเข้าร้าน
ใช่
เอาบัตรคิวให้เขาเอาบัตรคิว
เอาบัตรคิวแล้วเราก็ไปไงฮะเราก็ไปนั่งเลยป่ะ
นั่งโต๊ะเลย
นั่งนั่งรอหน้าร้านอีก
นั่งรอหน้าร้านอีกแล้วเขาจะเปิดให้เราเข้าไปนั่งไอ้โต๊ะเนี่ยหกโมงแล้วเราเข้าไปทำไงอ่ะหกโมง
ก็สั่ง
สั่งเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
เออไปนั่งเฉยๆไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ให้ไปนั่งแล้วแบบไม่สั่งอะไรเลยไม่ได้
กินไม่ได้
ไม่ได้สั่งเครื่องดื่ม
พอแขกนี่เขาจะสั่งกันเลยว่าจะเอาอะไร
อ๋อ
จะรับอะไรแล้วก็มาตั้งรอเขา
ตั้งรอแล้วเรามีโอกาสได้ดื่มบ้างไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เราสั่งเราสั่งให้แขกเออถ้าอ๋อถ้าแขก
ไม่อนุญาต
อ๋อมีมีแขกอนุญาตด้วย
มีค่ะมีอนุญาตบางทีก็ดิ้งกันจนมึนเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ เออ
คือนัดทุ่มหนึ่งเข้ามาสามทุ่มเงี้ย ทางร้านก็ต้องให้เราสั่งเพิ่ม แล้วไอ้ของเก่าเขาว่าบางทีเจ้าของโต๊ะเขาก็บอกว่าทานไปได้เลย
เออบางทีเจ้าของโต๊ะเขามาสายหน่อยเขาบอกอ้าวป้าทานกันก่อนเลยเออเราก็ดื่มไปเลยแล้วเป็นไงช่วงสามทุ่มเพลงมันเป็นแนวไหน
โอ้โหอย่าให้เล่าเลยดิ้นกันแหลกลาน
ดิ้นกันเลย แล้วเราป้าแดงไปดิ้นด้วยไหม
เหมือนกันก็มีอารมณ์บ้าง
มันก็มีบ้าง เออ นอกจากไปจองโต๊ะในผับในบาร์เราไปจองอะไรอีกไหมฮะ
โอ้ก็มี
มีครัวซอง
ครัวซอง
ครัวซองอาหาร
ครัวซองเอ่ยเหรียญเหรียญบ้างแบงค์ที่ออกใหม่มั่งตามถ้าบ้านเนี่ยจะอยู่ติดกับแบงค์ชาติ
อ๋อ
เราก็ไปจอง
กี่โมงถึงกี่โมง
โอ้โห
ไปสองทุ่ม
ไปสองทุ่ม
สองทุ่มมั่ง
จน
สองทุ่ม
ถึงเช้าสามโมงเช้าเขาเปิด
เช้าเขาเปิดอ่ะ
ถึง ไปสองทุ่มเพื่อไปเก้าโมงเช้าของอีกวันที่เขาจะเปิดคิว
ใช่
โอ้โหนี่ข้ามวันข้ามคืนบริการนี้ติดต่อเขาติดต่อได้ที่ไหนยังไงอ่ะ
ที่เพจค่ะเพจป้าป้าจองโต๊ะ
ป้าจองโต๊ะ
ป้าป้าจองโต๊ะอ่ะวันนี้ขอบคุณป้าป้าทั้งสี่ท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.